สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีคนติดตามครับผม สวัสดีเป็นซาวแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ มาในวันที่นะครับ 22 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ กับ สินค้ามือสองนะครับผมอาจสิบ่หลายนะครับช่วงนี้เป็นหน้างานนะครับผมหาของกันยากนะครับผม ก็สิมีนิดๆหน่อยๆนะครับกับห่างเหินกันบ้างนะครับก็ ผมก็ออกงานหน้ามือว่านนะครับผม เดี๋ยว24 25นี่ก็ไปต้อนอีกนะครับผมช่วงนี้หน้างานนะครับหน้างานออกหนักเลยยัง25กุมภานี่งานหลายบาทนะครับผมอ่ะวันนี้สินค้ามือสองก็สิมี เล็กๆน้อยๆนะครับผมเฮ็ดเป็นคลิปกันแล้วกันเนาะบ่ไลฟ์สด ถ้า <coughs> ไลฟ์สดบางเทีเสียง กับภาพบ่ตรงกันนะครับผมเน็ตมันหน่วงนะครับผมอ่ะ อันนี้เป็นดอก 18 นิ้วนะครับผมเป็น ID นะครับผม เป็น ID 18 นิ้ว หรือว่า ID i4S นะครับใช่ไหม1,000 วัตต์นะครับ1,000 วัตต์ ที่ 8 โอห์ม Voice 99.5 นะครับ 99.5 เนาะ นะครับมีอยู่2ดอกครับเป็นขนาด 18 นิ้ว เป็นรุ่นเก่า รุ่นใหม่นะครับผม รุ่นเก่ารุ่นใหม่แตกต่างกันจังใดนะครับผม กับความแตกต่าง จะเห็นได้ชัดเลยก็สิเป็นสไปเดอร์นะครับกับหมวก นะครับประมาณนั้นแหละที่เห็นความแตกต่างที่เหลือกับโค้ง body กับคล้ายๆกันนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นตัวเก่าบ่ผมบ่แน่ใจเนาะผมเห็นไหนเบิ่งผมถือกล่องมือเดียวนะครับ หนวดกุ้งใหญ่นะครับหนวดกุ้งใหญ่ นะครับผมอันนี้เป็นรุ่นเก่าบ่แน่ใจนะเป็นตัวสีขาวนะครับ ผมนี่นะเป็นรุ่นเก่าบ่ ดอกเดิมๆนะครับมีแค่2ดอกนะครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่บ่นะครับนี่เป็น โลโก้แบบนี้นะครับตัวนี้นะครับผม ความแตกต่างกะแตกต่าง มีหมวกนะครับมีหมวก อันนี้จะเป็นสีขาว แล้วก็สไปเดอร์นะครับสไปเดอร์ตัวไม่น่าจะแข็งกว่านะครับเฮ็ดคล้ายๆกีบเลยนะครับสไปเดอร์นี่ แข็งนะครับผม น่าจะแข็งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสไปเดอร์ อ่อนๆแต่ว่าก็บ่ได้อ่อนถึงหนาเกียรตินะครับผม กับความแตกต่างนี่แค่นี้นะครับผมแม่เล็กยังซ้ำเก่านะครับว้อยขนาดเก่าอ่ะสองดอกนี่นะครับสองดอกนี่ขายเป็นคู่กันแล้วกันเนาะ สองดอกนี่ก็ ดอกละ 1,950 บาท โอ้ราคานี่ดอกมือหนึ่งก็อยู่ประมาณ 2,900 2,800 2,900นะครับแล้วตลาด 3,000 ก็มีแล้วตลาดเนาะนะครับผม อันนี้สภาพจะมือหนึ่งนะครับดอกเดิมๆใช้งานได้ปกติทุกดอกนะครับผม สวยมากเลย ก็จะตก คู่ละ 3,900บ่แน่ใจนะครับไปบวกลบคูณหารเอานะครับ ดอกละ 1,950 บาทครับค่าส่งบวกดอกละ100นะครับผม โอ้พอดีจะไปคุ้มเลยนะครับผม นะแน่นๆแก่นๆเลยนะครับผม ใครได้ไปคุ้มสุดคุ้มนะครับผมมาประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นอบอ้อม15นิ้วนะครับผมอบอ้อม15นิ้ว400วัตต์นะครับผม400วัตต์นะครับผมเดิมๆคือกันเลยนะครับผม คู่ละ 1,000 บาท คู่ละ 1,000 บาทค่าส่งขอ150 บาทนะครับผมต่อคู่เนาะ150 บาทต่อคู่นะครับผม150 บาทต่อคู่เดิมๆนะครับต่อไปเป็น แหลมคอม CC ของ NPE นะครับเป็นแบบแป้นนะครับ เป็นแบบแป้นนะครับทั้งหมด4ตัวเลยนะครับผม ทั้งหมดทั้ง4ตัว NPE นะครับเอาดอกละ400 บาท นะครับ ค่าส่งบวกดอกละ50 บาทนะครับผม ดอกละ450 บาทรวมส่งนะครับผม ดอกละ400 บาทรับเองนะครับผม เดี๋ยวมันสิมีคนมาเมนผมอีกว่ามีจะให้รับเองนะครับผมมันมีเมนหนึ่งอยู่นะครับ นะครับผม นะครับผม อันนี้เป็นทาดาโปร8นะครับทาดาโปร8นะครับ ทาดาโปร8นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม สภาพสวยๆสวยๆเลยนะครับผม เป็น power อีกตัวหนึ่งที่ กำลังขับที่สูงนะครับผม8โอห์มนะครับ8โอห์ม8โอห์มอยู่ที่800วัตต์4โอห์มอยู่ที่1,250 วัตต์นะครับ2โอห์มอยู่ที่2,400นะครับผม2,400นะครับผม2,400นะครับ18ได้ข้างละ2ดอกนะครับ18ได้ข้างละ2ดอกนะครับเนี่ยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม ยังใบยังอยู่เลยนะครับผมนี่ซื้อมาจากอุบลสายฟ้านะครับผม ร้านใหญ่แถวอุบลเฮานะครับ บนสายฟ้านะครับผมโอ้สวยๆเลยนะครับผม เดิมๆนะครับบ่เคยผ่านมือหมอนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับผม งามนะครับผมอ่ะตัวนี้อยู่ 7,500 บาท รวมจัดส่งนะครับรวมส่งนะครับ 7,500 บาทรับเองกะสิให้ <coughs> รับเองกะสิราคาลดลงนิดๆหน่อยๆนะครับว่าหลายอาจจะ100นะครับ150 บาทนะครับผม ประมาณนี้ 7,500 บาทรวมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผม18ข้างละ2สบายนะครับ12 12 15นี่ได้ข้างละ3สบายนะผมว่า เพราะว่าสเปคมันโหลด2โอห์มได้เนาะนะครับผม แต่สมัยนี้เราไปครับ18ข้างละ2นะครับผมโปร8นะครับ โปร8โปร8นะครับผม ยังสวยๆเลย นะครับ อ่ะ โอ้แหลมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวถามูมันนะครับผมมูกำลังมานะครับผมมีอีกอยู่นะครับแหลมถามู อ่ะต่อไปเป็นมิกนะครับผม เป็นมิกที่อยู่น้ำผมโดนเลยแหละนะครับผมสิมาจัดโปรนะครับ สิมาจัดโปรนะครับผม เป็นรุ่น MG10XU นะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับนี่ รูปทรงเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ รูปร่างหน้าตาล่อเรานะครับ ร่างหน้าตาล่อเราเลยนะครับผม ร่างหน้าตาล่อเราเลยนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผมแต่มันอยู่ด้วยผมโดนเฉยๆนะครับ ผมพามาเบิ่งกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจัดโปรให้นะครับราคาเดียวมีตัวเดียวเหลือตัวเดียว สินค้ามือหนึ่งนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผมนี่นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งเลยนะครับนี่นะครับ ปึ๊บ Echo Effect 24 โปรแกรมนะครับผมไปเลือกใส่เลือกหากันเอานะครับไปแต่งกันเอานะครับ แต่อันนี้เป็น USB นะครับผม USB ด้วยนะครับผม USB บลูทูธน่าจะบ่มีสามารถอัดเสียงได้นะครับ บันทึกเสียงได้นะครับตัวนี้นะครับผม mono 1 2 3 4 ช่องนะครับผม mono หรือว่าเขาเรียกว่าช่องไม้นั่นแหละนะครับผม4ช่องแล้วก็สเตอร์ ตัวนี้คือไหมาหลายแท้นะครับผมสเตอร์ไหมา1 2 3 4 5 6โอ้โห ให้มาเยอะจัดนะครับนี่สเตอร์5 6 7 8 9 10อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ให้มาเยอะอยู่นะ นี่ตัวนี้นะครับผม ก็เปิดราคาไปอยู่นะครับผมเอาจัดโปรเลยนะครับ 2,500 บาทรวมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านโอ้โหราคานี้นะครับใครเร็วใครได้นะผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ผม สามารถเปิดเพลงผ่านคอมได้นะครับเป็นสาย USB 2.0 นะครับผมเนี่ย ตัวนี้นะครับผม สวยๆนะครับผม สวยๆเลยเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่ง สวยๆเลยนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับผมบอกเลยราคานี้เอาไปเปิดฟังในบ้านก็สบายนะครับผม คุ้มนะครับผม คุ้มเลย ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น EQ นะครับ CNC นะครับหรือว่า by คาเนะนั่นแหละนะครับ นี่นะครับ เป็น EQ 2ชั้น2ชั้นนะครับ EQ 2ชั้นนะครับ2ชั้นนะครับผม สไลด์สั่นเนาะ31 band นะครับผมตัวนี้ 1,600 บาทรวมจัดส่งนะครับผม 1,500 บาทรับเองนะครับผม EQ นะครับผมสภาพใช้ได้ปกติสวยๆเลยนะครับผม ลองแล้วอันนี้คอร์สอาวีน่านะครับ2ทาง คอร์สอาวีน่า2ทางนะครับผมกะตัวนี้เอาไปพิเศษเลยนะครับผม 1,000 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผม900 บาทรับเองนะครับ3ทางนี่ ให้พิเศษไปเลย 1,100 บาทรวมจัดส่งฟรี 1,000 บาทรับเองนี่นะครับจัดส่ง นั่นเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจังสวยๆเลยนะครับด้านหลัง โอ้นะครับเห็น บักสองเศร้านะครับเห็นสองเศร้า นี่สวยๆครับสวยๆอาจจะสินค้าบ่หลายนะครับผมแต่ว่าก็ คิดฮอดลูกค้าทุกคนอาจารย์ทุกคนก็แล้วกันนะครับผม มีตัวนี้เดี๋ยวผมแถมเสียให้ไปเลยนะครับผมเอาเป็นสีสมนะครับผมสวยดี หนึ่งตัวสีเป็นเสื้อแขนยาวนะครับใส่ลงไหลงหน้า หนึ่งตัวสีส้มสวยๆนะครับผม สวยๆเลยมิกตัวนี้ นะครับ สายนะครับผม สายลำโพง7 เมตรตัวนี้เอาเหลือนะครับผมเหลือจากไรทีเดียว7 เมตร4คอ4คูณ 2.5 นะครับผมเอาขายเป็นคู่เลยนะครับ เอาคู่นี้400 บาท ร่วมจัดส่งฟรีอ่ะ ธรรมดาผมขายอยู่เส้นละ250นะนี่ นี่นะครับ นี่ เส้นละ250นะครับนี่เอา400 บาทนะครับ400 บาทได้2เส้น ได้1กับ2นี้นะครับผม4คอนะนี่4คูณ 2.5 400 บาทรวมจะส่งฟรี จัดไปเลยนะครับคุ้มแน่นอน ดอกนี่ยังเหลือ ดอกนี้นะครับ ดอก BM 15 นิ้วนะครับผมเห็นบ่เอ้ยว่าเมียนตัวครับ E10 อ๋อ E15 300S 15 นิ้วนะครับผมก็ลืมพี่ออดิโอ เอามาเปิดนะครับผมเอามาเปิด <laughs> ฟังนะครับเดิมๆนะครับผมจะมีห้อยตำนี้อยู่นี่แหละน่าจะถือไขควงแหละครับ ประสบการณ์นะครับผมเดิมๆเลยนะครับผม เบื้องข้อนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เบิ่งครับสวยๆก็มาโฟกัสนอกกล่องผม โอเคโฟกัสแล้วสวยๆเดิมๆเลยคอ อ่ะดอกนี้เอาไป900 บาทนะครับผมรวมจัดส่งฟรีเอา900 บาท800รับเองเอาถูกครับถูกแน่นอน15 นิ้วเดิมๆนะครับ แล้วตำนี้อยู่นี่ โอ้กล่องผมมาโฟกัสแล้ว ตำนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าใช้งานได้ปกติ นะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม กะสินค้ากับบริบันไดนะครับผมกะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นำเนี่ยเดี๋ยวสินค้ากำลังทยอยนำเข้ามานะครับผมอาจจะบ่หลายช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้างานนะครับผมกะไปงานตลอดเลยนะครับผมกุมภามีนาเมษานี่หน้างานแล้วของที่เรียนได้ ช่วงที่เรียนได้เพิ่นบ่ค่อยขายของออกนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับผมมานะครับผม ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมแต่ช่องทางการติดต่อผม 0921374484 นะครับ วันนี้ก็แล้วกันนะครับ